เอ๊ะ ขอนะผมคือตรงนี้เดินยากแล้วก้อนหินเยอะ มากๆเลยนะผมบอกเลย โห
ข้าจะพาพวกเจ้ากลับเดี๋ยวจะมีโจรกลุ่มใหญ่มาที่นี่
แล้ว
มีอาวุธคู่มือ
แล้วแล้วโจรก็
เอากลับทางเดิมไม่ได้หรอท่านชาย ถ้าถ้าพวกผมจะกลับกลับทางเดิมทางเดิมไม่ได้หรอ
แล้วไม่มีทางอื่นให้กลับอีกไหมท่าน
ข้าเกรงว่าทางที่พวกเจ้ามาอันตรายยิ่งนัก
อย่างนั้นท่านงั้นก็เราก็ ต้องกลับกับท่านชายนี่แหละ
ก็ขอบคุณท่านชายมากๆนะครับผมท่านชาย ขอบคุณนะครับผมทุกคนเดี๋ยวที่ท่านชายมา มามาพบกับท่านชายถ้าเรากลับทางเดิมนี่ ไม่รู้เราจะเป็นไงบ้างนะทุกคน
พวกเจ้ากลับทางเดิมพวกเจ้าจนกลุ่มจนกลุ่มใหญ่ มีอาวุธบนข้อมือ
ท่านชายบอกตรงบริเวณนี้มีโจรโจรป่ากลุ่มใหญ่นะพี่พี่ คือแบบต้องระวังตัวมากเลยนะ
ใช่โจรกลุ่มใหญ่ท่านเป้าที่จับท่านน้องข้าไป ข้าก็ไม่ทราบ แต่ข้าจะพาพวกเจ้ากลับ
ไปทุกคน
ครับท่าน
ก็ท่านชายจะเป็น ความเป็นห่วงผู้
ก็สวัสดีนะครับผมก็สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องดานท้าพิสูจน์นะครับพี่ๆก็ในวันนี้นะครับผมผมก็มีภารกิจมาตามหายิงเพชรอีกครั้งนะพี่ๆคือว่าตอนนี้ก็ เป็นเวลาเดือนกว่าแล้วที่เราช่วยกันตามหายิงเพชรแต่ไม่เจอร่องรอยของยิงเพชรเลยนะพี่ๆคือวันนี้ผมกับเพื่อนไว้ก็ได้ได้เข้ามาในป่าแล้วก็ ป่านี้ผมผู้ผมก็ไม่เคยมานะ
ใช่ครับผม
คือมาเป็นครั้งแรกนะพี่ๆคือแบบต้องมาหา แบบตามหายิงเพชรในป่าแห่งใหม่นะพี่ๆคือป่านี้เราก็ไม่เคยมาแล้วก็ไม่เคยคุ้นชินด้วยนะครับผม
ใช่ครับผมก็เราจะมาตามหายิงเพชรกันนะไม่รู้ว่าจะเจอแบบเพราะว่าป่าที่เนี้ยลมแรงมากแล้วก็แบบ อากาศร้อนเนอะดูค่อนค่อนข้างแบบจะแบบแห้งนะทุกคน
แห้งแล้งมากเลยพี่
ก็ยัง ใช่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีน้ำลำลำธารแถวนี้หรือเปล่านะยังไม่แน่ใจเดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างหน้านะครับผมว่าจะเจออะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คือเราเดินมาไกลมากๆนะตอนนี้ลม
ๆใช่ทุกคนลมก็เริ่มมาแล้ว
ดูลมก็เริ่มแรงอะทุกคนก็ยังไงครับทุกคนฝากติดตามเพื่อนนันน้องนันท้าพิสูจน์ด้วยนะแล้วก็
แล้วก็วัดพระหลอดเลยนะครับผม
วัดผาหลอนนะครับผมตอนนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะสำรวจดูบริเวณเนี้ยเดินไปเรื่อยๆนะว่าจะเจอลำธารหรือเจออะไรเปล่านะครับยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนใช่ครับผมก็ตอนนี้คือลมก็พัดมาเรื่อยๆเลยเอางี้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดีกว่าไหมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งกลัวฝนจะตกด้วยไป
ผมช่างทอง เดี๋ยว ไปไปไปวัด ไป
ไปเพื่อนนันตอนนี้ผมให้เพื่อนนันนำหน้าผมนะครับผมพี่ๆ
ก็วันนี้ก็เตรียมสัมภาระมาเต็มกระเป๋านะกูว่าจะลงป่านะทุกคนก็
ก็ ตอนนี้พวกผมก็ออกช่องแบบ
คือผมกับเพื่อนวัดก็ลงป่าไล่ล้อมาพี่พี่คือแบบวันนี้แบบต้องเตรียมพร้อมมาเลยนะพี่พี่ กูว่าจะลงป่าอีกครั้งนะ ก็ป่าที่แห่งนี้ก็จะสภาพแบบนี้นะพี่พี่ผมก็ไม่เคยมานะเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่นะผม ก็ที่เพื่อนนันยังถ่ายคลิปไม่ได้นะก็โทรศัพท์ก็หล่นในน้ำนะครับผมทุกคน
หล่นน้ำ คือว่าตอนนี้ผมไม่มีโทรศัพท์ถ่ายเลยนะพี่พี่
ใช่ครับผม
คือแบบโทรศัพท์ผม
เราก็เลยถ่ายเดียวกันสองคนนะเพราะว่า
ใช่ ตอนนี้ผมก็อาอาสาใช้ของเพื่อนวัดไปก่อนนะ
ก็โทรศัพท์เพื่อนนันนะทุกคนตกน้ำนะครับผม ตอนนี้เพื่อนนันก็มาถ่ายคลิปกับผมถ่าย
ไม่มีโทรศัพท์
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมทุกคน
คือแบบไม่มีโทรศัพท์เลยนะ
ก็ตอนนี้
พี่ๆคนไหนก็
ใช่
พี่ๆคนไหนสนใจ จะจะซื้อให้ผมก็ได้นะครับผมทีนี้ ทำเลย
ตอนนี้เราเดินมาไกลมากแล้วเราจะเดินไปต่อนะครับผมพี่
ทางนี้บ้างคุณรัฐใช่ทางนี้บ้าง
ไหน ไปดิไป
ไป
ก็ทุกคน นี่นะทางนี้นะไป
เหมือนเป็นเป็นทางนี้บ้างคุณรัฐบ้าง
ฝนแบบแห้งแล้งมากนะยังไม่ หน้าฝนยังไม่มานะถ้าหน้าฝนมานะ
ดูดูสภาพอากาศคุณรัฐ
ไหน
แบบ
โอ้ดูต้นไม้ดิทุกคนแทบไม่มีใบไม้เลยนะครับผม
โอ้โหแห้ง ไม่รู้ว่าจะจะพบ น้ำหรือเปล่าคุณรัฐ
ใช่
ก็ยังไม่แน่ใจนะเพื่อน
โหตอนนี้ โหเราเดินมาไกลมากๆอะเดินขึ้นเดิน อ้อมภูเขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วตอนเนี้ยคือดูดิทุกคน ต้นไม้ไม่มีใบไม้สัก
คือแบบทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมกับเพื่อนวัด อยู่ไหนแล้วทุกคนแต่ตอนนี้ทุกคนบอกได้เลยว่าเราอยู่เขตพม่าแล้วตอนนี้
โห อุ้ยเพื่อนนั่นมีห้างด้วย เฮ้ยทุกคนมีห้างด้วย
มันจะเป็นห้างเก่าของนายพรานหรือเปล่านะเพื่อนวัด
โหเหมือนนภาเลยดูดิเพื่อนนั่นก้อนหิน ดูดิทุกคนดูดิ ตอนนี้คืออากาศร้อนมากๆดูมีห้าง
คือแบบตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าอยู่เขตฝั่งพม่าใช่ไหมเพื่อนวัด
ใช่ ใช่นะครับผม ครับ
อีกอย่างก็ตอนนี้เราก็อยู่ บนหน้าผาไปเพื่อนวัดเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อดีกว่า
ไปเราเดินไปต่อเด้อเหมือนอย่าเดินทางนี้ไปได้นะเหมือนอยู่บนหน้าผานะครับผม
มา
ไป เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะครับผม ก็ไม่รู้จะเหลืออีกไกลเท่าไหร่นะครับผม ดูดูว่าจะมีน้ำป่ะ เพราะว่าตอนเนี้ย
คือแบบ วันนี้ไม่รู้ว่าจะพบตัวหญิงเพชรหรือเปล่านะพี่
ใช่
คือว่าก็เป็นเวลาเดือนกว่าแล้วที่เรายังไม่พบตัวหญิงเพชรใช่ไหมคุณวัด
ใช่
คือแบบตอนนี้ก็
ยังไม่พบเลยนะ
ไม่รู้ว่าพี่แฟรงค์ตอนนี้อาการก็พี่แฟรงค์ก็ดีขึ้นแล้วพี่ แบบเราก็สงสารพี่แฟรงค์นะ ก็หลายหลายอาทิตย์แล้วที่พี่แฟรงค์ได้ตามหาหญิงเพชรแต่ก็ตามหาก็ไม่เจอสักทีนะพี่พี่ ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้เราจะเจอหรือเปล่านะพี่ก็มารับชมกันได้เลยเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาต เดินไปสำรวจ บริเวณรอบๆนี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะพี่พี่ คือแบบตอนนี้ก็ อยู่ฝั่งพม่าเลยนะพี่ เราข้ามเขตฝั่งพม่ามาแล้ว
เราต้องเดินทางไปตามไปเรื่อยๆทุกคนจนกว่าจะได้ลงจากเขานี้นะ คือเราอยู่บน บนเขาเลยนะครับผม แต่ก็อยู่ไม่ไกลไม่ได้อยู่แบบบนยอดนะก็อยู่แถวแบบกลางๆนะครับผม ก็เรากำลังจะหาที่ลงนะ อันนี้คือ
คือแบบตรงนี้เป็นแดนหน้าผานะพี่วัด
ใช่ไม่ได้หน้าผานะครับผม
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันได้ยินเสียงเสียงสัตว์ป่านะพี่พี่คือได้ยินเสียงสัตว์ป่าจริงนะ
ก้อน ก้อนหินก็เยอะอยู่นะครับผมพี่ตรงนี้นะ เราเดินมาโคตรไกลเลยนะตอนเนี้ย
สายจันเลยนะครับผม อันนี้ก็ผมหน้าผาแล้วพี่วัด เป็นที่
ดูเหมือนจะมีทางหลายทางมากทุกคน
มาก ตอนนี้ก็อากาศร้อนมากเลยนะคุณวัด ร้อนนะ
โอ้อากาศร้อนจัดเลยพลอย
พักกันก่อนไหมคุณวัดนั่งพักกันบริเวณนี้ก่อนไหม
ไป เดี๋ยวนั่งพักก่อนก็ได้
เราไปนั่งพักกันก่อน คือแบบตอนนี้ก็เดินมาไกลแล้ว พักกันตรงนี้แหละ เฮ้ยไปพักข้างหน้าไปเพื่อนเหมือนที่ว่ามันเป็น ที่เขาคุยป่ะ มันเป็น
ก่อนนะครับพี่ๆตอนนี้คือ บอกเลยนะ คือเดินไกลมากๆมากๆนะผมเดินไกลมากๆเลย โคตรจะไกลอ่ะ อันนี้ผมก็เหนื่อย ในจะหาที่นั่งพักตรง บนโขดหินนี้นะครับผม ก้อนหินก็เยอะอีกต่างหาก
ดูดิ มันเลย
ก้อนหินลูกเบลเลอร์นะครับทุกคน ใหญ่มาก
คือแบบคือว่าตอนนี้เราก็อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ
แล้วก้อนหินเต็มไปหมด ไปเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อน
พักก่อนพักก่อน
รอบรอบ รอบรอบก่อนนะทุกคน
อุ้ยมันจะมีทางลงลงลง ไม่รู้ว่าทางนี้มาจากเฮ้ยพี่วัด เมื่อเราขึ้นต่อกับทางนะ
เฮ้ยทุกคน อุ้ย
เห็นไหมไม่รู้ทางนี้มาจากไหน
เหมือนฉันต่อกระถางเลยทุกคนดูดิ เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นทาง ที่เดินทางเส้นใหญ่ของเป็นอาจจะเป็นทางหลักก็ได้ทุกคน ที่เดินไปนะ ไม่รู้ว่าเดินไปไหนนะครับผม ก็มาเป็นครั้งแรกนะครับผม
ดูดู
ป่าบริเวณเนี้ย
สถานที่
โห ทุกคนดูดิ เป็นทางแบบ ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่
เต็มไปด้วยก้อนหินแล้วก็ค่อนข้างลำบาก
แล้วก้อนหิน ก้อนหินก็เยอะมากๆ
ไม่ต้องเยอะมากๆเลยเยอะเลยอ่ะ โหดูก้อนหินเต็มเลยนะ
ก้อนหินเยอะมากนะครับผมพี่บอกเลย แล้วบางลูกก็ก้อนใหญ่มากๆใหญ่มากๆนะพี่ ตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับผม
ยิ่งนำยิ่งไกลนะพี่มัด
ใช่
ไปลองไปหา
เฮ้ยมันอันนี้มันจะเป็นทางเลยป่ะ ไม่รู้ไปได้เปล่านะครับผมไม่ใช่ เอานะผมทุกคนฝากติดตามพวกผม ทั้งสองคนเลยนะตอนนี้คือ เราอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้เราจะหาที่ลง ไม่รู้จะลงได้ป่ะ
คือตอนนี้อยู่อยู่ในป่ากันแค่สองคนนะพี่พี่ คือแบบตอนนี้
โห พนันหน้าผาเยอะมากบอกเลย หน้าผาเยอะมาก พนันได้ยินเสียงวะ พนันได้ยินเสียงวะ
ได้ยินได้ยิน
เสียงเหมือนน้ำไหลเลย เมื่อเราเจอใกล้น้ำแล้วไป
อันนี้หิวน้ำมากเลยฉันว่าเนี่ย
ก็เราน้ำมาไม่พอนะเอาน้ำมาเต็มกระเป๋านะผมแต่หมดนะเพราะว่าเราเดินทางมาไกลเฮ้ย พนันเหมือนเจอร่องน้ำห้วยแล้วว่ะ ไม่รู้ว่ามีน้ำเปล่า
ไหน เรา เราไปสำรวจดูคุณวัด เดี๋ยวค่อยๆนะคุณวัด นี่จะเจอหน้าผาชันมาก
เฮ้ยเจอทางลงแล้วไปพนัน
คุณวัดมันจะมีป้ายด้วยป่ะป้ายไฟบอกทางหรือป่ะ เห็นไหมคุณวัด
เนี่ย โอ้ยคนดูดิ
นี่ไงป้าย
ป้ายภาษากะเหรี่ยงนะภาษาพม่าฟังไม่ออกนะครับผม
นี่นะนี่
ไป ทางกระแตมันเนี่ย ไป โอ้พนันดูดิเหมือนของสมัยโบราณเลยนะ โอ้ ไม่รู้ว่าจะลงไปได้หรือเปล่า
เจอเจอลำน้ำแล้วใช่ไหม
ใช่เจอลำน้ำแล้วไปพนันตอนนี้เจอน้ำแล้วไป เรารีบไปนะเราจะเก็บของไว้ที่นี่ก่อนก็ได้หรือเดี๋ยวเอาขึ้นมาเราไปดื่มดื่มน้ำก่อนไป
เดี๋ยวเก็บของไว้นี่ตรงนี้
เราจะไปล้างหน้าล้างอะไรนะเดี๋ยวเก็บกระเป๋าอย่างนี้ไป เดี๋ยวเดินโอ้โหเป็นร่องแบบบันไดเลยนะพนัน โอ้
เหมือนเหมือนคล้ายๆคนสมัยก่อนมาทำมาพลังดู
ใช่ดูดิมันเป็นก้อนหินเลยนะไม่ใช่แบบทำมาแบบยังไงไม่รู้อะ
ดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ
ดูดิ ลองไปดูเลย
ว่ามันเป็นล็อกเป็นล็อกอะ
ใช่เป็นแบบเหมือนขั้นบันไดเลยนะครับผม
พวกเจ้าหลงเข้ามาที่สถานที่นี้ได้อย่างไรกัน
เฮ้ย เฮ้ยพนันท่านชายดู
ครับท่าน
ครับท่าน ว่าเราจะลงมากินน้ำท่าน เฮ้ยทุกคน
เจ้าเห็นข้าแล้วหรือไม่
เฮ้ยทุกคน ดูดิ
ท่านชายครับสวัสดีครับผม
ท่านชายสวัสดีครับ
เจ้าเข้ามาที่สถานที่นี้ได้อย่างไรกัน
พวกผมมาตามหาท่านหญิงเพชรครับ
เจ้ามาตามหาทางยิงเพชรหรือ
โอ้
ใช่ครับผมท่าน
คนดูดิโหหน้าผาสูงมาก
ข้ายอมใจพวกเจ้ายิ่งนัก เป็นแค่เมื่อมนุษย์ธรรมดาแต่มีความพยายามสูงยิ่งนัก ข้ายอมใจพวกเจ้าเลย
ไม่เป็นไรครับท่าน
ก็
คือว่าผู้ผมเต็มใจมาตามหาท่านหญิงเพชรอยู่แล้วท่าน
พวกเจ้ามากันเรื่อยๆพวกเจ้าไม่ได้นำที่นาอเมริส
เหมือนท่านชายบอกตรงนี้เป็นน้ำอมฤตนะทุกคนดูแล้วก็ แบบที่นี่แบบ ผมเข้ามาทีไรเว้ยผมเข้ามา
โอ้
ทีแรกผมก็รู้สึกอะไรบางอย่างได้นะพี่ดู คือแบบ
มีคนเนาะ
มีคนอะไรก็ไม่รู้นะร่องรอยแบบ คล้ายๆแบบคนมาจากสวรรค์นะพี่ๆดู
คนสีขาวไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าคนที่เขาคือคนนางฟ้าหรือเปล่านะพี่ๆดูพี่ๆคนนกนางฟ้าหรือเปล่านะพี่ๆดู
มันเป็นน้ำแบบนี้ครับท่านชาย
คือแบบตอนนี้จะไปดื่มน้ำอมฤตก่อนนะ
ปากเขา
ท่านชายอันนี้คือท่านเอ้ย คือน้ำอมฤตใช่ไหมท่าน
เจ้ามาชิมเจ้าก็จะรู้เอง
พิวัตรลองกินน้ำไหม
ไปนั่นไปชิมไหมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาตอนนี้คือ เดี๋ยวเราไปสำรวจดูข้างล่างก่อนนะ
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้จะลองไปดื่มน้ำอมฤต
พวกเจ้ามากันเรื่อยๆพวกเจ้าลองชิมกันเถอะ
เฮ้ท่านไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะลองไปลองกินลองดูเฮ้ยท่านทำไม ธรรมชาติที่นี่แบบสมบูรณ์แบบมากเลยท่าน แล้วอีกอย่างมันมีน้ำตกด้วยท่าน
สถานที่นี้เป็นที่ของท่านชีปะขาวอยู่
อ่ะเฮ้ย
แล้วเหตุใดถึงถึงท่านมาอยู่ที่นี่ได้
ก่อนครับขอเป็นน้ำอมฤตก่อน
ข้ามาหาท่านชีปะขาวข้าเกรงว่าท่านชีปะขาวคงจะไม่อยู่ที่นี่
เดี๋ยวผมจะลองชิมน้ำดูนะ
ท่านคงอยู่ที่อื่น
ตอนนี้คอแห้งหมดเลยทุกคน
เหมือนท่านชายบอกมาตามหาท่านชีปะขาวแล้วท่านชีปะขาวคือใครท่าน
พวกเจ้าไม่ต้องรู้หรอก
โอ้ทุกคน สดชื่นมากผมกินแล้วก็ผม
เจ้าเป็นแค่มนุษย์พวกธรรมดา
ล้างหน้านะทุกคนตอนนี้คือสดชื่นมากเพื่อนนาลองกินดูดิ คนดู ทุกคนดูน้ำไหลมา ตอนนี้คือ
พวกเจ้าลองดื่มสิ
ดื่มไปแล้วเมื่อกี้ท่านชายแล้วก็ล้างหน้าไปแล้ว รู้สึกแบบสดสดชื่นมากนะครับผมแบบ
คือแบบสดชื่นมากเลย
แล้วเจ้าเจ้าไม่ดื่มหรือ
ข้าดื่มเสร็จแล้วท่าน
ไปเพื่อนนั่น
อืม
เขาครับดูน้ำนะทุกคนดูโหอยู่แบบข้างบนแบบ อืม
แล้วพวกเจ้ามาสถานที่ตรงนี้อะไรกัน
ก็ คือแบบยังไงไม่ถูกตอนแรกก็เดินตามทางมาแล้วก็เราก็จะมาแบบหาน้ำแล้วก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำเราก็ลงมาไม่รู้ว่าไม่คิดว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ไงท่านชาย
อืม
ประมาณเนี้ย
ไม่รู้ว่าจะมาพบท่านที่นี่ด้วย
ใช่แล้วก็มาเจอท่านชายที่นี่ด้วยโอ้โห
เป็นบุญของเจ้านักที่มาที่นี่
ขอทุกคนตอนนี้ผมก็ดื่มน้ำเพื่อนนันลองดื่มน้ำไหม
ดื่มไปแล้วท่าน
คือสดชื่นมากนะทุกคนไม่รู้ว่า ตอนเนี้ย เราจะได้พบหญิงเพชรท่านหญิงเพชรหรือเปล่า ก็ยังตามหาไม่เจอเราเดินมาไกลมากๆไม่คิดว่าจะมาเจอกับ ท่านชายนะครับผมทุกคนเป็นบุญมากๆอะคือไม่คิดว่าจะได้กลับมาเจอท่านชายนะครับผม เออบอกไม่ถูกเลยอะ
เห็นไหมบ่
เพราะนั่น ไปไหว้ท่านชายก่อนนะไป ทุกคน
นี่เลยบ้อง
ทุกคน ไปไปนั่นไหม
บ้างยัง
ก็เดี๋ยวขออนุญาตไหว้ท่านชายก่อนนะทุกคน
ว่ายน้ำอ่ะ เนี่ย
ไปไปนั่นไหว้ โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วไป ตอนนี้นะทุกคน
คือตอนนี้เราก็เดินมาไกลมากเลยที่วัด
เราต้องเดินไปทางไหนต่อ ท่านชายครับเราต้องเดินไปทางไหนต่อครับ
ข้าอยู่ที่ฐานพระเจ้า
ฮัลโหลมั้ง ก่อนนะผม
วันนั้น
ท่านชาย
ฮัลโหลหม้อพี่
ไปทุกคนตอนนี้ท่านชายจะลงมาชี้ทางพวกผมนะเขาบอกว่าทางนี้ใช่ไหมเป็นนัน ไปเดี๋ยวเราลองเดินไปท่านชายจะเดินนำพวกผมนะ ไปท่านชาย
เอากิ้งหม้อ
ครับท่านชายนำ
พวกเจ้าตามข้ามา
ท่านชายนำแล้วไปเพื่อนนั้นก็ไปเอากระเป๋าเรียบร้อยแล้วไป
ท่านชายตอนนี้ผมพร้อมเดินทางแล้วท่าน
ไป ก็นะผมไปพี่ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะ
ท่านเดินตามหลังไว้
โอเค ก็นะผมคือตรงนี้เดินยากแล้วก้อนหินเยอะ มากๆเลยนะผมบอกเลย โห
ข้าจะพาพวกเจ้ากลับเดี๋ยวจะมีโจรกลุ่มใหญ่มาที่นี่
แล้ว
มีอาวุธคู่มือ
แล้วแล้วจนกุ้ม
อ๋อกลับทางเดิมไม่ได้เหรอท่านชาย ถ้าถ้าพวกผมจะกลับกลับทางเดิมทางเดิมไม่ได้เหรอ
แล้วไม่มีทางอื่นให้กลับอีกไหมท่าน
ข้าเกรงว่าทางที่พวกเจ้ามาอันตรายยิ่งนัก
อย่างนั้นท่านงั้นก็เราก็ ต้องกลับกับท่านชายนี่แหละ
ก็ขอบคุณท่านชายมากๆนะครับผมท่านชาย ขอบคุณนะครับผมทุกคนเดี๋ยวที่ท่านชายมา มามาพบกับท่านชายถ้าเรากลับทางเดิมนี่ ไม่รู้เราจะเป็นไงบ้างนะทุกคน
พวกเจ้ากันทางเดิมพวกเจ้าจนกลุ่มจนกลุ่มใหญ่ มีอาวุธเป็นเครื่องมือ
ท่านชายบอกตรงบริเวณนี้มีโจรโจรป่ากลุ่มใหญ่นะพี่พี่ คือแบบต้องระวังตัวมากนะ
ใช่โจรกลุ่มใหญ่นั้นเปล่าที่จับท่านน้องข้าไป ข้าก็ไม่ทราบ แต่ข้าจะพาพวกเจ้ากลับ
ไปทุกคน
ครับท่าน
ก็ท่านชายอาจจะเป็น ความเป็นห่วงพวกผมนะก็เลยพาผมกลับนะทุกคน
ไม่รู้อีกอย่างเรามีบุญสัมพันธ์กับท่านชายหรือเปล่า
ใช่
ถึงเราได้มาเจอท่านชาย
มา ใช่นะผม
ข้าเห็นใจพวกเจ้าที่พยายามอาหารท่านน้องข้า
โอ
อ๋อท่านก็เลยแบบคอยปกป้องพวกผมทั้งสองคนใช่ไหม
้
เหมือนท่านชายบอก เขาเห็นพยายามของพวกเราสองคนนะคุณรัฐ ท่านชายก็บอก
ใช่
พวกเราไปได้ก็ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่า ว่าจะเกิดอันตรายเพราะท่านชายแบบคอยปกป้องพวกเราทั้งสองคนมาตลอดนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรท่านที่ ถึงท่านชายได้มาคอยปกป้องพวกผมนะ ก็ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วผม มีบุญสัมพันธ์กับท่านชายแน่ๆเลยนะผมอาจจะเป็นไปได้นะผม
มา โอ้คนคือ บรรยากาศที่นี่คือสวยงามมากๆมีก้อนหินมีโขดหิน แต่แค่แบบ น้ำยังไม่ค่อยมีนะเพราะเป็นน่าจะเป็นหน้าแล้งอะนะ ก็นะผมอย่าลืมเป็นกำลังใจพวกผม สองคนด้วยนะแล้วก็ท่านชายด้วยนะผมว่าในการเดินทางครั้งนี้ทุกคนไกลมากจริงๆนะผม โอ้ดูทุกคนดูน้ำดิ ได้ยินเสียงน้ำด้วยนะมันน้ำไหลอยู่ใต้หินดูทุกคนครับอาจดูตรงนั้นน้ำไม่ค่อยใสนะแต่ตรงนี้ใสมากนะครับผมพี่ พนันไปได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
โหทุกคนดูดิท่านชายเดินเร็วมากๆอะดูดิพนันยังไปไม่ได้เลย
เนี่ยมันชันมากเลยนะครับ ต้องค่อยๆเดินค่อยๆไปอะ มันเกิดอุบัติเหตุเป็นไปได้ครับไอ้อย่างก็ต้องอยู่ในป่าเนี่ย ท่านตรงนี้ที่ไหนท่าน ท่านพอจะทราบไหมครับท่าน
เจ้าจะทำมาคือ
โหทุกคนเสียงน้ำคือ โหดูดิน้ำใสมาก
ไปคุณวัด ท่านชายบอกรีบตามท่านไป
ไป
เพราะว่าจะเกิดอันตราย
ไปท่านชายคือเดินไวมากทุกคน ท่านชายแบบ ทุ่มเทแบบเดินมาส่งทางพวกผมแบบด้วยตัวเองเลยนะทุกคน ผมต้องขอบคุณท่านชายอย่างมากอ่ะ
พวกเจ้าเดินตามตามมาเร็วๆเถิด
อุ้ยท่านชายอยู่ข้างบนแล้วเพื่อนนะ
ท่านชายแบบ เห็นไหวมากเลย
เจ้าช้านัก
อ๋อ โห
อุ้ยท่านชายขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ไง
อุ้ย
อะไรขึ้น
ท่านชายอยู่ข้างบนแล้วทุกคน
ท่านชายครับทำไมท่านเดินไวจังครับ
โอ้ ดูเพื่อนนั้นดิทุกคน
เอาละครับผมตอนนี้ก็
เฮ้ยเจอทางแล้ว
เหมือนจะกลับมาพบทางแล้วนะพี่พี่
ไปเอาท่านชายไปไหนวะ
เฮ้ย
ท่านชายไปไหนแล้วครับ
ท่านชายหายไปแล้ว พี่ว่าท่านชายหายไปแล้ว
ไหน
หายไปแล้ว
เอา เอาท่านชายไปไหน หรือท่านชายจะมาส่งเราถึงแค่ตรงนี้เพื่อนนั่น
ท่านชายไปไหนวะ ตอนนี้ท่านชายหายไปแล้ว ดูดิ ดูฝั่งนู้นดิ
ก็นะผม
ไปเราปิดคลิปเพียงแค่นี้แหละเดี๋ยวตอนนี้ก็
เหมือน เหมือนท่านชายหายไปแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูข้างหน้านู้นนะทุกคนดูดิโอ้โหน้ำตกคือสูงมากๆเหมือนท่านชายแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนนั่น คือตอนเนี้ยนะ เหมือนท่านชายมาส่ง เราแค่ถึงตรงนี้นะครับผมพี่ๆ เดี๋ยวเรา จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วทุกคน ก็ดีใจมากๆที่ท่านชายมาส่งพวกผมนะ ก็เพื่อนนัน
ครับ
เดี๋ยวปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ
โอเคเพื่อนครับ
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะผมทุกคนยังไงฝากคลิปเนี้ยเป็นกำลังใจให้ผมกับเพื่อนนันด้วยนะเพราะว่าตอนเนี้ยเราขอเดินทางกลับกันนะเพราะเรามาไกลมากๆดีที่มีท่านชายมาส่งมาคุ้มครองพวกผมสองคนด้วยนะทุกคน
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในป่าใหญ่จริงๆนะพี่
ก็ ใช่ป่าใหญ่มากๆทุกคนดูดิ
มีแบบ
โห
บอกไม่ถูกอะปะ
ใช่ไปทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ